สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการตามดีค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวดีๆ กิจกรรมดีๆ แล้วก็ผู้คนดีๆค่ะ ไปกับป้องค่ะ
นุชค่ะ
และหญิงค่ะ
ช่วงนี้ใกล้วันสงกรานต์แล
เอ
โอ้โห
้ว
อ
สังเกตนะ ทุกคนจะแบบรื่นเริงมาก
โอ้เพราะ
เพราะว่าใกล้เทศกาล
จริง
หยุดยาวด้วยค่ะปีนี้ แต่ว่า
ใช่
อืม
สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดเนอะนึกถึงครอบครัวก่อน
ค่ะ ใช
เพราะว่าเป็นวันครอบครัวด้วย
่ จริง โดยปกติแล้วนุกก็จะกลับไปต่างบ้านที่ต่างจังหวัดอืมแล้วก็ไปรดน้ำดำหัวใช่
อืมไปอยู่กับครอบครัว
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ใช่แล้ว
เขากำลังรออยู่สังเกตนะ ถ้าเกิดกลับบ้านไปแล้วเจอผู้หลักผู้ใหญ่ น้ำตาจะไหลพรากคิดถึงว่าอย่างนั้น
เออค่ะ
นะคะพอถึงวันนั้นปุ๊บกลับบ้านแล้วเปิดดูรายการเราก็ได้นะดูกับครอบครัวดูได้ทั้งครอบครัวจริงๆ
ใช่ ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะคะอ่ะเดี๋ยวพบกับช่วงแรกของรายการเลยค่ะ
อืม
ช่วงเพิ่มดีค่ะ ช่วงเพิ่มดีวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องเล่าดีๆมามอบให้กับท่านผู้ชมเลยค่ะ น้องหญิงมีเรื่องอะไรมาวันนี้
อืม
หญิงมีกล้วยหอมช่วยในเรื่องของการ DIET ได้ค่ะ
โอ้โหโอ้
อุ๊ย
อ่
ยังไงล่ะ
พี่ได้ยินพี่เคยได้ยินเรื่องนี้
า จุดประกาย
เออ
นะ
ปิ๊งปังปิ๊งปังขึ้นมา
เออ
เอ
ทันทีเลย
ๆ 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 ๆ
อ
นะคะก็คือเขาบอกว่ากล้วยหอมจริงๆแล้วเนี่ยให้พลังงานค่อนข้างน้อยประมาณเก้าสิบสอง
ค่ะ
เองต่อ หนึ่งร้อย
อืม
กรัมค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เหมือนทานอาหารพวกเนื้อสัตว์ต่างๆ แล้วมันย่อยยากมากินกล้วยดีกว่า
อืม ค่ะ
โดยเขาบอกว่ามื้อเช้านะคะ ก็คือดัดแปลงหนึ่งกล้วยหนึ่งลูกหนึ่งใบเขาเรียกหนึ่งใบเนาะนะคะ แล้วก็ทานควบคู่ไปกับน้ำอุ่น หรือไม่ก็นมพร่องมันเนยค่ะ
อืม
เออ
ถ้าเกิดว่าใครไม่เคยทานลองทานดูนะคะหญิงลองทานดูแล้วอร่อยมาก มันจะได้ความหวานซาบซ่านในลิ้นนี่แล้วหอมด้วย
หอมเอ อ
แต่พี่นึกถึงกล้วยพี่นึกถึงกล้วยในโรตีเลยอะ
ใช่
โอ๊ย พี่ป้อง
มันไม่ใช่ไดเอทแล้ว
แป้งนม
อันนั้นมันทอดทอด
แป้งนมนะพี่ป้อง
อันนั้นไม่เอาอันนั้นเอากล้วยในเครป
คาร์โบไฮเดรต
อ่าเคฟเคก็ไม่ต่างกันค่ะพี่ป้อง
เออ อ้าวก็ดีขึ้นมาหน่อย ก็ทอดน้อยหน่อย ใช่ไหม
อ่า
เป็นเตาๆอืม
ช่วงมื้อเย็นก็เหมือนกัน ช่วงมื้อเย็นก็คือมื้อกลางวันก็คือให้ทานปกติไปนะคะ
ค่ะ
ส่วนมื้อเย็นก็คือก็แนะนำว่าให้กินประมาณลูกนึงสองลูกอะไรก็แล้วแต่ก็กินกับนมนี่แหละนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครที่มองว่าจะกินกล้วยอย่างเดียวได้เลยไหมหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่แนะนำนะคะ
อืม อืม
เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ขาดสารอาหารได้
อืมแต่พี่เคยเจอเพื่อนบางคน
เออ
diet แบบ
ค่ะ
คือเขาต้องกินข้าวด้วยนะแต่เขาก็เลือกที่จะกินกล้วยก่อนหนึ่งใบแล้วเขาจะกินข้าวได้น้อยลง
เออ ค่ะ
ค่ะ
เออ
อย่างเงี้ยมันก็ครบถ้วน
ใช่
อืมใช่เ
เออ
น้องนุ่นล่ะ
ห็นด้วย
อา
คะ
ของนุ ของนุชวันนี้ค่ะ มีกิจกรรมดีๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลที่โรงพยาบาล Royal London ค่ะ ก็คือว่ามีศิลปินนะคะ
โอ้โห
เขาเข้าไปสังเกตแล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เด็กๆในโรงพยาบาลเนี่ยรู้สึกว่าจะเศร้าซึมหรือแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ
ค่ะ
เวลาอยู่โรงพยาบาลนานๆเนอะบรรยากาศต่างๆมันก็ไม่ดี เขาก็จัดทำวิดีโอเกมขึ้นนะคะ ชื่อ Woodland Wiggle หรือตัว ตัวอะไรนะ เขาเรียกอะไร ป่าดุกดิก อ่า เขาก็ทำเลยเขาก็เป็น
น่ารัก
เออนะ
เออเขาก็ทำเป็น
แค่พูดชื่อก็นึกภาพออกแล้ว
เออเขาทำเป็นนี่เลยเป็นจอใหญ่ๆเป็นแบบคือสูงแบบใหญ่คือใหญ่มากๆแล้วก็เขาก็ให้เด็กไปเล่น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 ก็เหมือนเป็นวิดีโอเกมคือเป็น interactive กันนะคะ
อื
อ๋อเออดีดีดีอันนี้ดี
ใช่แล้วคือมันก็จะแบบเป็นวิดีโอเกมธรรมดาเราก็จะเล่นแค่นี้อันนี้คือแบบเป็นจอใหญ่ๆแล้วก็เอามือ
คือได้ฝึกกล้ามเนื้อด้วย
ใช่เอามือแตะตรงนี้ในจอตรงนี้เป็นสีปุ๊บแตะปุ๊บเอามาระบายระบายก็เป็นสีเกิดขึ้นใช่ทีนี้มันก็ช่วยในเรื่องของการลดอาการซึมเศร้าของเด็กได้ใช่ซึ่งตรงนุชคิดว่าตรงนี้มันพัฒนาต่อได้มันเอามาทำในบ้านเราก็ได้ใช่ไหมเพราะก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อืม
ของเล่นที่เราไม่ได้สัมผัสแบบเนี้ยเออมันก็ทำให้ลดการติดโรคติดเชื้อต่างๆได้อีกด้วย
พี่มีเพื่อนคนหนึ่ง
เออ ค่ะ
ถ้าจะไม่ผิดอยู่ที่ขอนแก่น
อืม
นะคะอันนี้เป็นเกมใช่ไหมอันนั้นเขาใช้กระบวนการเกม
ใช่ ยัง
เป็น
กระบวนการเกม
ไงเออ
interactive เหมือนกันนะคะแล้วก็ไปในหอผู้ป่วยที่เป็นเด็ก
ค่ะ
ทุกทุกสัปดาห์เขาก็จะไปทำกิจกรรมตรงนั้น
อ๋อ
อ
แล้วก็ให้เด็กืได้มีส่วนร่วม
ม อืม
เด็กก็จะไม่เหงา
ค่ะใช่
อืมเพราะฉะนั้นในไทยก็มีการเคลื่อนไหวแบบนี้นะแต่เพียงแต่เราไม่ได้ใช้เกมเท่านั้นเอง
อืมอืม
แล้วก็ลดภาวะในเรื่องของการซึมเศร้าของเด็กไปได้
เออ ใช่ดีมากอืม
อ่ะของพี่นะคะมีหกสิ่งที่ไม่ควรทำกับคนรักค่ะ
โอ๊ย แหมถ้าเกิด
เอ๊ะมีมีคนรักแล้วใช่ไหม
ไม่มี แหมถ้าเกิดคุณผู้ชมคะถ้าเกิด
นั้นรู้ไว้ก่อน
พอดีไปพอดีไปทำไว้หกอย่างเลยหมดเลยเนี่ย
รู้ไว้ก่อนเดี๋ยวเวลารู้ปุ๊บมีคนรักปุ๊บจะได้เตรียมได้เลยค่ะพบกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ อ่ะโอเค
นำดีวันนี้นะคะนำเสนอนพลักษ์ต่อเนื่องค่ะวันนี้เป็นลักษณ์ที่หกแล้วนะคะนักปุจฉาค่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนักปุจฉาเพราะฉะนั้นนักปุจฉาจะมีท่าทีที่แสดงอาการสงสัยตลอดเวลาค่ะเป็นคนที่สงสัยแล้วก็ชอบคิดนะคะจนบางครั้งกลายเป็นคนที่จริงจังมากเกินไปค่ะสิ่งที่นักปุจฉาจะไม่มีทางทำเลยนะคะก็คือการที่ได้ยินเสียงอะไรเวลากลางคืนได้ยินเสียงหนูเสียงนกอะไรอย่างนี้นะคะแล้ว เดาค่ะเดาไปเองว่าเอ๊ะ นี่มันคงเป็นเสียงหนูเสียงนกเสียงแมวละมั้งไม่มีทางค่ะนักปุจฉาที่แท้ต้องลุกขึ้นไปดูหาต้นตอของสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่นักปุจฉาไม่มีทางทำเลยค่ะนั่นก็คือการไปหาหมอที่เขาไม่รู้จักค่ะเพราะเขาจะรู้สึกไม่เชื่อถือในหมอคนนั้นนะคะสิ่งที่นักปุจฉาควรบอกกับตัวเองค่ะก็คือฉันสงบฉันเข้มแข็งและฉันทำได้นะคะเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวเองเยอะๆนะคะและจะทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างมั่นคงทางอารมณ์และมั่นคงทางความคิดด้วยค่ะนี่คือลักษณ์หกนักปุจฉาในนพลักษ์ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงเพิ่มดีนะคะของพี่ป้องค่ะ พี่ป้องบอกว่ามี หก สิ่งที่ไม่ควรทำกับคนรัก
อืม
อืมอันดับแรกเลยเพื่อชีวิตรักที่ยืนยาว
อืม
ค่ะ
คืออย่าหูเบาค่ะ
อ๋อ ต้องคือใส่ตุ้มหูถ่วงถ่วงไว้บ้าง
นั้นใส่ให้ลากดินไปเลยนะ
แต่ของพี่ป้องนี่ไม่เบา เพราะพี่ป้องหนัก
อะไร นั่นไม่ใช่หูแล้ว
<laughs> อ๋อ
โอเค
เออ
การหูเบาก็คือเชื่อใครมาพูดอะไรก็เชื่อ
ค่ะ เออ
คือพี่รู้สึกว่าทุกวันนี้คนหน้าตาคล้ายกันเยอะอะ
จริง
เพราะฉะนั้นบางที
อาจจะมองผิดอย่างเงี้ย
มีคนบอกว่าเจอแฟนเราที่นู่นที่นี่อย่างเงี้ยบางทีก็ต้องชั่งใจนิดนึง
เออ
ไม่แล้วบางทีสังคมปัจจุบันนี้มันมีพวกที่หวังดีประสงค์ร้ายก็มี
เชื่อใจกันบ้าง
จร
เยอะ
โอิ
ง
้
เนาะ
แล้วก็ไอ้พวกสื่อต่างๆมันเยอะบางที
จริง
เฮ้ย คนนั้นอัปโหลด
อืม
อัปนู่นนี่ เฮ้ย อยู่นั่นอยู่นี่อ่า
ใช่ใช่ใช่หรือแม้แต่การแชร์ซ้ำอ่ะ
เออ
อาจจะแบบเอ้ยเจอรูป
สมัยเมื่อสามปีที่แล้ว
เออหรือก่อนที่เขาจะคบเราอ่ะ
เออ
เออนะ
แล้วเอามาแชร์ซ้ำอย่างเงี้ยพอแชร์เป็นปัจจุบันมันก็กลายเป็นปัจจุบันไปซะงั้นแล้วเราหูเบาเราก็ไปเชื่อก็ทะเลาะกันอีก
ใช่ เออ อ่ะ
ใช่
อันที่สองทำตัวเป็นเจ้าของมากไป
ก็เป็นเจ้าของก็เป็นแฟนไง
ขี้หึงว่างั้นเถอะ
อ่าไม่แต่แบบเดินปุ๊บปกติจับมือปกติแต่พอเห็นมีผู้หญิงเดินผ่านปุ๊บหืมพิงกระดูกสันหลังไม่มีขึ้นมาเชียว
เออ
อ่า หรือไม่ก็แบบ
พิงไหล
เออเออ เป็นแมว
อย่างนี้หลอม
หรือ
เลยนะเป็น
รวม
ไม่ก็ดึงหูอย่างนี้
แมว
เออพี่
เออไม่
เออ
รู้สึกว่า
ให้เกียรติกันอย่างนั้น
พี่รู้สึกว่าการหลอมรวมเป็นอะไรที่น่ากลัวมากสำหรับ
เออ
ใช่
พี่
เออ เออ
เดินปุ๊บแหมเห็นผู้หญิงเดินผ่านปุ๊บหลอมรวมกันเป็นร่างเดียวอย่างเงี้ยอันนี้เกินไปเพราะฉะนั้น
เออ อา
เออ
เอาแค่พอดีพอดีให้เกียรติเขาเ
จับผิดปะ
ค่ะ
พราะคนเราต้องการพื้นที่ส่วนตัวทั้งนั้น
ใช่
อืมอา
นะคะอันที่สามค่ะไม่ฟังความเห็น
คือเธอพูดไปเถอะขอความเห็นเธอแต่ว่าเอาไปมาก็ไม่ได้ทำว่างั้น
เอออันนั้นไม่เชื่อด้วยแต่อันนี้คือไม่ฟังเลยอ่ะ
เออ อืม ปิดกั้นเลย
อารมณ์ล้วนๆ
ค่ะ
อืมอารมณ์ตัวแม่อะไรเงี้ย
อารมณ์ตัวแม่ก็พัง
เออพออารมณ์มาหูดับเขาถึงได้บอกไงพอโกรธแล้วหูดับ
แล้วหยิบยก แล้วหยิบยกอดีตที่ผ่านๆมาที่เคยทำไม่ดีเอาไว้แล้วมาขุดมามาพูดถึงกัน
เออ ขุดมา อืม
พอหูดับก็ไม่ฟังอะไรแล้วแล้วมันจะหาทางออกได้ยังไงอ่ะ
ใช
ใช่
มันย่ำอยู่กับที่นะอารมณ์มันทำให้เราย่ำอยู่กับที่มันไม่มันไม่
่ ค่ะ อืม
go on ไปข้างหน้านะคะอันที่สี่ค่ะบอกเลิกทุกครั้งที่ทะเลาะ
ค่ะอืม
เฮ้ยอันนี้ไม่ดี
เอออันนี้เหมือนเป็นท้า
อันนี้ไม่เห็นด้วย
แน่จริงก็เลิกแล้ว
ใช่
เลิกเลยอย่างงี้เออ
เออมั่นใจไงพี่อ้อยพี่ชอตกรีนเวฟบอกไว้เสมอว่าพอเวลาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของตัวเอง
เออ
อืม
พอบอกเลิกปุ๊บอ่ะยังไงเป็นไงเธอเลิกกับฉันไม่ได้แต่พอวันหนึ่งถ้าเกิดบอกเลิกปุ๊บแล้วเขาบอกว่าอืมถึงเวลาแล้ว
เออ เออ เออเลิกเลย เออ <chuckles>
อึ้งเออเลยคราวนี้ช็อก
เคยทำไหม
ไม่
เออ ดีมาก
ไม่กล้าพี่คิดว่าพี่ไม่กล้าพอ
อ่า
ต่อมาคือหึงไร้ขีดจำกัด
อย่างเช่น
โอ้โห
ปาของเลยงี้
เออแบบ โอ้ยพี่
โทรเช็คทุกชั่วโมง
พี่เคย
เออ
เธอจะต้องอยู่ที่บ้านนะ
เจอเคสหนึ่ง
ฉันโทรไปที่บ้านเธอต้องอยู่นะอย่างนี้
เออ
พี่เคยเจอเคสหนึ่งในร้านอาหาร
ค่ะ
ร้านอาหารที่ทานกันตอนเย็นไม่ใช่ผับด้วยนะ
เออ
ค่ะ
เออ
แล้วผู้หญิงอะรับโทรศัพท์ผู้ชาย
อืม
อีกคนนึงหรือใครไม่รู้ล่ะหรือ
อ่า
อา
เพื่อน
อาจจะเป็นเรื่องงานเถอะ
เออแล้วผู้ชายที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยหึงมากพอหึงปุ๊บกินอะไรเข้าไปเครื่องดื่มมึนเมาเข้าไปคนนี้โวยวายด่าผู้หญิงเสียงดังลั่นลาน
อา อืม อื้อฮื
อุ๊ยไม่ให้เกียรติเลยอะ
โชว์พาว
อ โอ
อันเนี้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่ชอบเลยไม่
๊ย
ใช่อันเนี้ยเรียกว่า
ชอบ
เอออย่างงี้ไม่ไม่ได้เลย
หึงไร้ขีดจำกัด แล้วมันทำให้ผู้หญิงเห็นคุณค่าในตัวเองลดลงด้วยนะ
อืม
เรารู้สึกไม่ดีอะ
อืมเพราะฉะนั้นก็อย่าหึงไร้ขีดจำกัดแล้วก็สุดท้าย
ใช่ ค่ะ
โกหกค่ะ ห้ามโกหกเด็ดขาดค่ะ
อย่างเช่นว่าอะตอนนี้เธออยู่ไหนหรอ
เออ บอกว่า อ๋อกำลังเอ่ออยู่ที่สนามบิน
อา
อ่า แต่มีเสียงรถเมล์วิ่งผ่านแป๊ะ
<laughs>
เอ๊ะสนามบินที่ไหนมีเสียงรถเมล์
เออ ยังไง
อ่ะที่ไหนไหนเพ่ที่ไหนไหนเพ่อย่างงี้
อา
เออ
เพราะฉะนั้นระวังค่ะ สภาวะแวดล้อมอ่ะ
ค่ะ
มันสะท้อนความจริงเสมอ
เออ
แล้ว
เออ
ความจริงมันไม่เคยตาย แต่คนโกหกอาจจะตาย
อืม
อืมใช่
<laughs>
เพราะฉะนั้นอย่าโกหกเป็นดีที่สุด
จริง
ถึงแม้ว่าอยากจะให้เขาหึงก็ตามแต่เนาะ
อา
อืมนะคะ
เอออย่าอย่าทำ
เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไม่ควรทำเพื่อชีวิตรักที่ยั่งยืนนานค่ะ
อะมาดูสิ่งที่ควรทำมั่งวันนี้ น้องหญิงพาไปเพลินดีกันที่ไหนคะ
เป็นสถานที่ที่ดีมากค่ะอยากรู้ใช่ไหมคุณผู้ชมก็อยากรู้ใช่ไหมคะไปชมกันดีกว่าค่ะ
อา ค่ะ
เพลินดีสัปดาห์นี้ค่ะไปกันที่จังหวัดจันทบุรีกันนะคะโดยตามดีจะพาไปยังอีกหนึ่งสถานปฏิบัติธรรมที่มีบรรยากาศสงบเหมาะกับการเจริญสติค่ะนั่นก็คือศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาราชนครินทร์หรือศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเขาดินหนองแสงค่ะโดยศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเขาดินหนองแสงแห่งนี้ได้เปิดการอบรมเผยแผ่ธรรมทั้งส่วนปริยัติและปฏิบัติแก่สาธุชนผู้สนใจอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดโดยมีพระภิกษุสงฆ์จากทั่วทุกภูมิภาคและฆราวาสจากหน่วยงานต่างๆตลอดจนประชาชนนักเรียนนักศึกษามาขอเข้ารับการอบรมการปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่องตลอดปีค่ะ ซึ่งปัจจุบันค่ะมีพระอาจารย์มานพอุปสโมเป็นผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษาราชนครินทร์แห่งนี้และท่านเองก็เป็นพระวิปัสสนาจารย์นักพัฒนาทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาทั้งภาคปริยัติและภาคปฏิบัติมาอย่างยาวนานทีเดียวค่ะ
เราก่อนที่จะมาเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมก็ได้ศึกษาพระไตรปิฎก ได้เรียนพระไตรปิฎก จนเข้าใจดีพอสมควรนะแล้วก็ได้ทดลองนำเอาธรรมะจากพระไตรปิฎกเนี่ยมาปฏิบัติเองก่อน คือสติปัฏฐานสี่ ที่พระองค์ทรงแสดง ก็นำเอามาปฏิบัติ ก่อนที่จะมาเปิดสอนก็ได้ทดลองปฏิบัติเองนะปฏิบัติเองอยู่หลายปี โดยการจาริกไปอยู่ตามป่าตามเขาตามถ้ำบ้างนะไปเดินจงกรมไปนั่งสมาธิตามสติปัฏฐาน พอทำไปแล้วก็ได้ผลทางด้านจิตใจ พอได้ผลทางด้านจิตใจก็เลยนำเอาธรรมะในพระไตรปิฎก ในเรื่องสติปัฏฐานสี่เนี่ยมาเน้น พูดถึงเรื่องการสอนของที่นี่เป็นสมาธิหรือเป็นวิปัสสนาหรือเป็นอะไรเนี่ย จริงๆสติปัฏฐานสี่ถ้าเราศึกษาเข้าใจเนี่ยมีทั้งสมาธิมีทั้งวิปัสสนาอยู่ในตัว ทำแล้วสมาธิเกิดก็ได้ทำแล้ววิปัสสนาปัญญาเกิดก็ได้ แล้วก็เน้น ที่เน้นก็คือเน้น ให้สติปัฏฐานสี่เกิดก่อน พอสติปัฏฐานสี่เกิดสติจะว่องไว พอสติว่องไวคราวนี้ เป็นไปเพื่อสมาธิก็ได้เป็นไปเพื่อวิปัสสนาก็ได้ เป็นไปได้ทั้งสองอย่าง สมาธิเป็นอย่างไรก็คือจิตนิ่งสงบ แล้วก็ไม่รับรู้อารมณ์อื่น แต่วิปัสสนา รับรู้รู้เท่าทัน เห็นใจของตัวเองทันเห็นใจเกิดเห็นใจดับ แล้วปล่อยวาง
การปฏิบัติธรรมของที่นี่นะคะก็เหมือนกับที่อื่นๆค่ะจะมีทั้งในส่วนของธรรมบรรยายการฝึกนั่งสมาธิโดยเฉพาะการเดินจงกรมต้องขอบอกเลยนะคะว่าที่นี่เขาเน้นอย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะผู้ปฏิบัติจะได้ฝึกฝนจนสามารถเดินจงกรมอย่างถูกหลักอย่างแน่นอนค่ะและยังรวมไปถึงการสอบอารมณ์ค่ะเพื่อให้พระอาจารย์ได้คอยชี้แนะความถูกต้องในการปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ
ไอ้การสอบอารมณ์นั้นก็คือเรียกเขามาสอบถาม ว่าที่ให้เขาไปเดินวิธีเนี้ย เขาไปเดินถูกวิธีไหมสังเกตทันหรือไม่ทัน มันมีวิธีการจะสังเกตให้ทันนะ จะทันการก้าวต้องสังเกตเท้าที่จะก้าวก่อน แล้วก้าวจึงทันการก้าว จะทันกายเคลื่อนต้องสังเกตฝ่าเท้าก่อนข้างหน้าแล้วเห็นตัวเคลื่อน นี่เคล็ดลับของการทันการก้าวทันการเคลื่อน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ดีๆที่ช่วงเพลินดีขอแนะนำค่ะพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกับตามดีในช่วงต่อไปนะคะ
มาถึงช่วงดูดีกันบ้างค่ะ วันนี้น้องหญิงพาเราไปพูดคุยกับใครคะ
วันนี้หญิงพาไปพูดคุยกับประธานชมรมนะคะผู้ปกครองของบุคคลสมาธิสั้นค่ะสังเกตในสังคมไทยนะคะก็จะมีปัญหาสังคมเกิดขึ้นเยอะมากเลยอาจจะด้วยว่าตัดสินใจผิดพลาดหรือแม้แต่แค่ชั่ววูบเดียวก็ตัดสินใจไปแล้วอันนี้แหละเป็นบุคคลสมาธิสั้นทั้งสิ้นและปัจจุบันเขามีการวิเคราะห์ออกมาแล้วนะคะว่าเด็กกลุ่มเหล่านี้แหละนะคะถ้าเกิดว่ามีการดูแลจากผู้ปกครองที่ถูกต้องก็สามารถที่จะรักษาหายได้อืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ เออน่าสนใจค่ะ
อ่านั้นเราไปเรียนรู้จาก การให้คำสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
ค่ะไปชมกันเลยค่ะ ช่วงดูดีของเราในวันนี้นะคะเรามาอยู่กับคุณนภัทร พุกกะณะสุตประธานชมรมผู้ปกครองบุคคลสมาธิสั้นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนภัทรคะปกติแล้วเนี่ยบุคคลสมาธิสั้น โดยทั่วไปเราจะรู้ได้ยังไงว่าบุคคลแบบนี้เป็นบุคคลสมาธิสั้นค่ะ
คือมันมีอะไรที่เกินกว่าคนอื่นไปเยอะอะนะคะ สมมุติตั้งแต่เด็กเนี่ยอาการก็คือว่าเขาจะไม่สนใจในกิจวัตรประจำวันเขาเลย ตั้งแต่ลืมตาจนหลับตา คุณแม่ต้องทำให้หมดเลยนะคะ ถ้าไม่ทำก็ต้องเตือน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 จนคุณแม่โมโห แล้วก็จะตีแล้วก็จะว่า พอไปถึงโรงเรียนการเรียนเขาเขาก็ไม่รับผิดชอบ
อืม ค่ะ
ไม่รับผิดชอบแล้วยังมีปัญหาอีกคือรบกวนจนกระทั่งคุณครูเนี่ยสอนหนังสือคนอื่นๆลำบากมาก
อ๋อ
แล้วเขาก็แกล้งเพื่อนแหย่เพื่อน งานที่ให้ก็ทำไม่เสร็จ บางทีก็ลืมสมุดการบ้าน พอกลับไปบ้านก็ลืมหนังสือ ลืมดินสอยางลบไม้บรรทัด หรืออาจจะหยิบของคนอื่นมาด้วยอีกต่างหาก เพราะนั้นมันจะเกิดขึ้นทั้งที่บ้านกับที่โรงเรียนนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรื่องการเรียนเขาเนี่ยยากมากๆเลยที่เขาจะสอบหรือจะเรียนให้ได้ดี
อืม
เขาจะมีอยู่แค่เกือบได้เกือบตก
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้า ไอ คิว เขาสูงมากๆ คือส่วนใหญ่แล้ว ไอ คิว จะอยู่ในระดับที่ฉลาด แต่ที่ฉลาดมากๆเนี่ยเขาก็จะเรียนหนังสือได้ดี แต่ก็มีพฤติกรรมเหมือนเด็กสมาธิสั้นเหมือนกันค่ะ แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งที่บ้านที่โรงเรียนนะคะ อะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจมันจะหงุดหงิดง่าย เพราะฉะนั้นเด็กสมาธิสั้นเนี่ยจะเป็นนักลุย
อืม
เพื่อนๆก็จะเรียกว่าไอ้แสบมั่งอะไรมั่งนะคะ
ค่ะ อ๋อ คือเหมือนเป็นแกนนำหัวโจกของกรุ๊ปประมาณอย่างนั้น
เขาจะไม่มีกรุ๊ปค่ะ คือเพื่อนจะโกรธแล้วจะเกลียด แต่เขาจะไปอยู่ร่วมกันกับพวกที่เรียนหนังสือไม่ค่อยเก่งแล้วที่ยอมให้เขาเป็นผู้นำ
อ๋อ จริงๆถามว่าเด็กเหล่านี้ปัจจุบันในสังคมเราเราก็จะมองว่าไม่เห็นความแตกต่าง เพราะเนื่องจากว่าในช่วงนั้นเป็นช่วงวัยรุ่น มันก็ต้องมีอารมณ์พฤติกรรมประมาณอย่างนั้น ถูกไหมคะ แล้วเราจะแยกได้ยังไงว่าเด็กเหล่านั้นคือเด็กบุคคลสมาธิสั้น
ค่ะ
แล้วเด็กแบบนี้คือเด็กที่แค่ก้าวร้าวเฉยๆ
ค่ะ ตอนนี้ถ้าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเนี่ย ไอ้ความก้าวร้าวของเด็กวัยรุ่นเนี่ยมันมีเป็นปกติอยู่แล้ว เพราะเด็กวัยรุ่นตามหลักวิชาการเนี่ยเขาจะกล้าแสดงออกกว่าคนอื่นนะคะ แต่เด็กที่สมาธิสั้นไม่หายเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะมีโรคทางจิตเวชเข้ามาผสมแล้ว คือเขาจะมีอาการที่รู้สึกแย่กับตัวเขาเอง จนกระทั่งเขาเกิดอาการหวาดระแวงวิตกกังวล แล้วก็จะมีอารมณ์ซึมเศร้า แล้วก็จะมีอารมณ์ที่ว่า แปรปรวนประเดี๋ยวดีประเดี๋ยวร้ายอย่างเช่นคุยคุยอยู่กับเราตอนเช้าก็หัวเราะคลึกครื้นดี พอตกบ่ายเราไปเรียกให้รับประทานไอศครีมก็ด่าเราซะแย่ไปเลยเราก็
อืม
แต่ถ้าเราไปสั่งสอนเขาว่าหนูทำไมด่าอย่างนี้ล่ะแค่มาเรียกไปกินไอศครีมทำไมต้องด่าหยาบๆคายๆถ้าเราไม่เข้าใจเขาก็จะตรงเข้ามาทำร้ายเราทันที
อ๋อ
ค่ะถ้ามีอาวุธก็จะ
คือเขาไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้
ใช่เพราะนั้นพอเป็นวัยรุ่นขึ้นมาสิ่งที่มันแตกต่างกับวัยรุ่นทั่วไปที่กล้าแสดงออกอะไรที่ ผิดปกติแต่อันนี้จะ รุนแรงมากยิ่งกว่าวัยรุ่นธรรมดา
ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะเป็นคนนำเข้าไป ฟันคนนู้นฟันคนนี้นะคะหรือเป็นหัวหน้าเข้าไป
อา
จี้ปล้นเราเคยเจอที่เข้ามาที่สำนักงานเราเนี่ยนะคะก็ปล้น ปั๊มมาตั้งเยอะแล้ว ตามอพาร์ตเมนต์อะไรต่ออะไรตอนที่เขาเข้ามาพี่ต้องโทรตามกรรมการมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยพี่กลัวถูกปล้น
จริงๆ
<laughs> นะคะ
โดยทั่วๆไปถ้าถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เราเข้าใจว่าไม่น่าจะเป็นบุคคลสมาธิสั้นแต่ไปอาจจะเป็นบุคลิกที่เอ่อเขาโดนสั่งสอนโดนอะไรมาหรืออาจจะเจอพฤติกรรมบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปจนทำให้เป็นเหตุให้เกิดเอ่อการกระทำในรูปแบบอย่างนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบุคคลแบบนี้ค่ะมีโอกาสไหมที่เราจะสามารถที่จะดูแลเขาให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ตอนนี้เรื่องของเรื่องก็คือว่าถามว่าดูเหมือนไม่ได้รับการสั่งสอนแต่จริงคุณแม่เนี่ยจะสั่งสอนมาจนคุณแม่เองก็ พฤติกรรมเปลี่ยนไปกลายเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเกิดความทุกข์ในพฤติกรรมของลูกเกิดความทุกข์ในการที่ลูกไม่ไม่เรียนหนังสือสอบจะตกเอา
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะคุณแม่สั่งสอนมาจนแย่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อมาเกิดพฤติกรรมที่รุนแรงกว่าคนอื่นทำร้ายคนนู้นคนนี้ไปจี้ไปปล้นหรือถ้ามีภรรยาก็ซ้อมตบตีกันจนงอมไปเลยเปลี่ยนื
อ ม
มี กิ๊กเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
คนมีกิ๊กเยอะนี่ก็เข้าข่ายด้วยเหรอคะ
เข้าข่ายค่ะใช้เงินเยอะๆเงินตัวเองไม่มีก็ไปหยิบเงินคนอื่นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะกรณีอย่างนี้การช่วยเหลือต้องพบจิตแพทย์ผู้ใหญ่ลูกเดียวค่ะ แล้วต้องรับประทานยาที่ระงับอารมณ์ก้าวร้าวรุนแรงแล้วคุณหมอเขาจะดูว่ามันถึงขั้นอารมณ์แปรปรวนหรือยังนะคะก็จะให้ยากันไปตามอาการแต่จุดก็คือเมื่อกลับมาอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ใครที่อยู่ใกล้ชิดเด็กวัยรุ่นคนนั้นตนเองจะไปแก้ไขเด็กไม่ได้ ต้องแก้ไขตัวเองก็คืออย่าโกรธให้อภัยเขาเวลาพูดจาอะไรถึงแม้เด็กจะมียาเนี่ยแต่ยามันจะไม่ทำงานเลยถ้าเด็กคนนั้นเครียดแล้วมีความทุกข์เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ก็ต้องแก้ตัวเองเราเราไม่ต้องไปพูดอะไรเลยเราก็เฉยๆนะคะเฉยๆแล้วก็บอกเออ งั้นป้าขอตัวนะ
อา
ธรรมดาแต่ส่วนใหญ่เราไม่เป็นอย่างนั้นเพราะเราถือว่าเราเป็นผู้ใหญ่ยังไงเราก็ต้องเหนือกว่าเด็ก
ค่ะ
ถูกไหมคะเราจะยึดตรงนั้นเพราะนั้นเวลาเราเราพูดเนี่ยพอได้ยินอย่างนั้นปั๊บเราก็จะเริ่มลงมือสั่งสอนเลย
ค่ะ ค่ะ
ตามภาษาผู้ใหญ่
อ๋อ
นะคะ ตอนนี้จุดก็คือว่าทุกกรณีไม่ว่าเราจะเป็นผู้ปกครองเด็กเล็กเด็กโตหรือเราจะมาเป็นผู้ใหญ่ทำงานมีความคิดเห็นรูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราอย่าได้ไปแก้คนอื่นเขาเป็นอันขาด เพราะแก้เขาเขาก็ไม่ทำแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะเราก็ต้องแก้ที่ตัวเราแก้ยังไงถ้าเมื่อเราเกิดอารมณ์โกรธเราก็ต้อง นึกในใจว่าเออโกรธแล้วนะ อย่าโกรธนะ นะคะไม่เป็นไรหรอกแล้วเราก็เฉยๆนะคะอยากจะบอกให้เขาทำอะไรก็พูดกับเขาดีๆแล้วถ้าเขาไม่ทำสมมุติเขามาขอสตังค์เราจะไปซื้อเกมเราก็ไม่ให้
อืม ค่ะ
เราก็บอกว่าหนูทำการบ้านให้เสร็จนะ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองถ้าเขาไม่ทำเราก็ไม่ให้ เขาเป็นเด็กเขาทำฤทธิ์ก็ปล่อยให้เขาทำฤทธิ์ไป
อ๋อ
แต่ส่วนใหญ่เราไม่ทำอย่างนี้
เราจะไม่พอใจ
เห็น ใช่เห็นเขาเป็นเด็กเราก็สั่งสอนเอ็ดว่า นะคะเราแค่นิ่งๆแค่นั้นเองอะ
คือถ้าเกิดแค่เราทำแบบนี้เนี่ย ก็คือจะทำให้เด็กสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้
ใช่ค่ะ
งั้นแสดงว่าเด็กที่เป็นบุคคลสมาธิสั้นก็สามารถที่จะหายได้เหมือนกัน
หายได้ค่ะหายได้เลยนะคะถ้าเป็นมากหน่อยก็ต้องไปพบจิตแพทย์เด็กแล้วเอายามารับประทานซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็จะกลัวเรื่องยามากนะคะค่ะเพราะยานี่มันจะทำให้เด็กไม่ค่อยรับประทานอาหารนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นได้ยามาเนี่ยไม่ใช่แปลว่าเด็กจะหาย
ค่ะ
เพราะการรับประทานยาไม่ได้ไปรักษาอาการสมาธิสั้นแต่ให้เด็กนิ่งอยู่ชั่วคราว
อื
นิ่งก็คือนิ่งสี่ชั่วโมงตามยาถูกๆอันนั้น
ม ค่ะ
หรือเด็กนิ่งสิบสองชั่วโมงตามยาแพงๆนะคะ
ค่ะ
เมื่อเขานิ่งแล้วเขาก็รับผิดชอบมากขึ้นคุณแม่ก็เพียรแก้ตัวเองไปซะถ้าเราเป็นพุทธก็ทานศีลภาวนาเนี่ยนะคะแก้ได้จนตายเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ไปสั่งสอนเด็กให้มันวุ่นวายเราเฉยๆในที่สุดเด็กเขาก็จะถูกฝึกว่าถ้าเขาขออะไรคุณแม่ที่มันไม่เหมาะสม ต่อให้เขาทำฤทธิ์แบบไหนคุณแม่ก็ไม่ให้เพราะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมว่าทำตามที่คุณแม่บอก แต่ถ้าคุณแม่ลงมือตีหรือว่าไม่แก้ไขตัวเอง เขาก็ไม่ทำต่อให้มียาเขาก็ไม่ทำ
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่ฟังไปแล้วนะคะปัจจุบันปัญหาสังคมไทยค่ะมักจะเกิดกับบุคคลที่มีสมาธิสั้นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะจนถึงปัจจุบันนี้แต่ทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงให้หายได้หากคุณปรับเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่อย่าลืมค่ะสามารถไปปรึกษาคุณณภัทรได้นะคะตรงจุดนี้ทางตามดีของเรานะคะในช่วงดูดีต้องขอขอบคุณคุณณภัทร พุกกะณะสุตมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาในรายการของเราค่ะในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะที่ให้เกียรติเหมือนกันนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะรายการตามดีก็พาทุกท่านผ่านช่วงเวลาดีๆไปกับเราทั้งสามคนค่ะ
ค่ะ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการตามดีได้ทางช่องกรุงเทพธุรกิจทีวีค่ะ
และอย่าลืมนะคะไปอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ที่ Facebook ของเราค่ะตามดี ดอท เค ที ที วี ค่ะ
ไปไลค์กันเยอะๆนะคะพบกับเราทั้งสามคนได้ใหม่อาทิตย์หน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ